สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีช่องต้าวเบิร์ด เนี่ย ไก่เป็นผู้ปิ้งอะ
มันถ่านอีหยังดอก บ่กล้า
ถ่านบ่แฮงเนาะ เอา นี่ปลาดุก เฮาก็สิตำบักถั่วพอดีละ ตำบักถั่วปิ้งปลาดุกพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วปิ้งปลาดุก แซ่บๆ เลย ไข่ปิ้งปลาเดี๋ยวต้าวเบิร์ดสิตำบักถั่ว
ผมยังใส่ฝาเลย ไปเดี๋ยวฝาหม้อเจ้า
ฝาหม้อนี่แล้ว ใช่แล้ว
อันนั้นบักถั่วมันยังใส่อันนี้ได้อยู่ ใส่มีตู้ถ้วยโฟมอยู่ ใส่ถ้วย
โฟมเฮาดิ
อยู่
แซ่บบ่นี่ จวดๆ เลย นี่พอ เอ้ย กลิ่นบักพริกวะ หอมห่วยเลยวะ กลิ่นบักพริก กลิ่นบักพริก พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับ วันที่ 9 นี่ 9 สิงหานี่ บัตรราคา 139 เชฟบูดบ่อยู่ เหลือแต่เชฟไก่กับเชฟเบิร์ด เชฟบูดเมือบ้าน พุ้นละ มาวันที่ 5 พุ้นละ นักดนตรีเฮาก็สิเข้าวันที่ 5 ครับ ถั่วมันต้องตำให้มันแหลกๆ เล็กน้อย ให้มันแปะๆ มันจั่งกินแซ่บ มันจั่งคุ้ยง่าย คันตำคือจั่งร้านขายเขาเจ้าตำ เขาเจ้าตำ มันยังหยอกซื่อ บักถั่วมันบ่แหลกไหม ต้องตำให้บักถั่วมันแตก มันจั่งกินแซ่บ คิดว่าดอกว่า อันที่ตำบักถั่วให้มันยังเป็นหน่วยกลมๆ คือเก่า มัน หนึ่งแล้วมันคุ้ยยาก ถามว่ามันแซ่บบ่ รสชาติก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันก็สิบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อ ตำให้มันแห้ง ตำให้มันแตก บ่ได้แหลก ตำให้มันแตก ให้มันแตกซื่อ พี่น้องเอ้ย คัก คือว่าคันร้านขายตำบักหุ่งนี่มาตำคือเฮาบ่ได้ มันช้าเวลา โยกๆ แหน่หน่อย คนๆ เอาโลด รีบซื้อบัตรจองตั๋วครับ ผู้ใดเหมาบัตรให้ต้าวเบิร์ด 10 บัตรไปรับเสื้อต้าวเบิร์ดตัวหนึ่งครับ ต้องดูผู้ใดสิมีผู้ใดได้เสื้อต้าวเบิร์ดไปบ่ ไลฟ์สดวันที่ 9 มีผู้ใดเหมาบัตรบ่ ของแท้เลย ทั้งบักหุ่งทั้งบักถั่วด้วยกัน
เออ นี่ละ
หลาย
เอา
พี่คน แซ่บบ่ซั่นเด้ มะนาว ใส่มะนาวหน่อย พี่น้องสิบ่เห็น สิว่าต้าวเบิร์ดตำเป็นบ่ ว่าอีกละ หอมมะนาว มะนาวคัก กลิ่นหึงเลย ใส่น้ำชูรส ผงชูรสพี่น้อง รสปลาแดกบาดนี้ ปลาแดก ปากแดง ใส่ส่ำนี้ก่อน ย้านมันเค็ม เอ๊ะ คือบ่มีทัพพีเนาะ อ่ะ ได้แล้วบัดนี้ ของคนเฮา ปลาแดกจักหน่อย โอเคเลยบัดนี้ โอเคเลยบัดพี่น้องมึง ของแท้เลยบัด โอ้ ว่าแม่นหน่อยบ่หน่อยเด้อนี่ ใส่ตัวเดียวไปเลย โอ้ย ฝีมือต้าวเบิร์ดพี่น้อง ฝีมือเนี่ย
กินดิบก็กินเนาะ
เอา เฮ็ดแล้วเฮาถ่ากินมันเอาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับผม